ขอเชิญร่วมบุญพิธียกช่อฟ้าอุโบสถศรีสมบูรณ์ณวัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม สมัครบรรพชาอุปสมบทสามเณรและบวชเนกขัมมบารมี ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชรัชกาลที่เก้าในวันที่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เริ่มสมัครบวชสามเณรตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้สมัครต้องมีอายุตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป ณ วัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม บ้านหนองแคน ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ร่วมพิธียกช่อฟ้าอุโบสถศรีสมบูรณ์ เวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาที มีพระราชกิติรังสีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พลเอกนิรุตเกษสิริผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีมหาพุทธาภิเษกเหรียญชนะสิบทิศ มหาราชคุณภักดี พระเจ้าตากสินมหาราช ชมหมอลำกรย้อนยุคลำซิ่ง พบยายเพี้ยนปากประแดกเขียวสยามวงคำจันทร์ พากลุ่มหมอลำลากย่าเอาบุญแห่ต้นกันหลอนสมทบทุนทรัพย์สร้างวัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม และชมมหกรรมคอนเสิร์ต คนเพลงคาราบาวสร้างสรรค์สังคมไทยครั้งที่หนึ่ง ในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ร่วมทำบุญจองเป็นเจ้าภาพลงทานได้ที่ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่